สวัสดีครับผมโนบซีเอสผมมาเล่นเกม นี่หานี่ออกจากยิมกันนะ เริ่มครับ กระโดดจังหวะสามช่า กระโดดรั้ว ผมว่ามันไม่หนียิมหรอก คนเรามา ไม่เชิงหนียิม ไม่เชิงหนียิมมันเชิงฝึกยิมมากกว่า ก็ได้ เกม อ๋อตรงนี้ อ๋อกดตรงนี้โอเค โอ้ย เขามีหลายเกมอาจจะเล่นเกมเขา ไม่ค่อยกระตุกนะ เล่นได้โอเค skill กระโดดโหด โหด ว่าน่าเล่นนะประมาณ2อันนี้น่าเมจนะ ผมเล่นรอบหนึ่งผม วันนี้ผมกลับมาเล่นรอบนึงเพราะไม่มีคลิปเพราะ ผม บอกเลยนะนี่คือคลิปลองนะ ทำตั้งแต่เมื่อวานทำพร้อมกับ ไอ้นะ obby character ที่ผมเล่นกับตัวเองอ่ะ อันเดียวกันครับ ผมแค่ เอาคลิปมาทำแล้วก็ดองไว้รอวันต่อไปเฉย คงจะไม่มีไอ้นั่นนะ แต่จำได้อยู่ว่าจะมีนั่นมา รบกวนเรา แต่นี้คงไม่มี นี่ก็เกิดบ้านนี่เกิดยิมนี้นะ ยิมนี่คือผมจะไม่อยู่ยิมนี้ตลอดกาลอุ้ย โอ้โน อี ขี้แดกไม่แดกเอาไปแล้ว เขาชื่อสายเขามีฉายาว่า คนขี้ดี เป็นคนขี้ดี คำว่าเด็กสิ่งไม่ดีนะครับ ผมเผลอพูดเฉยๆโอ้ย อ้ว นี่สะเพาอันนี้เรื่องพลาด มันเกิดนะครับ
ที่ตำรวจไปเจอพิรุธหลายเรื่อง ตรงที่ว่าคุณสิริภพเองเนี่ยเอาจริงเขาคบหากับแฟนหนุ่มเขาด้วยเหมือนกันเนี่ยนะฮะซึ่งชื่อว่านายอุดมศักดิ์คุณผู้ชมคงจำได้ว่านายอุดมศักดิ์เนี่ยนั่งเหมือนกับร้องไห้
พอละ พอละ ก็สตังค์นี่คนเหรอครับ
วันที่ตำรวจเนี่ยไปเจอ
ก็รู้สึกว่าเขาไม่เชิงคนนะมันเชิงเอเลี่ยน
ที่คุณสิริภพเสียชีวิตแล้วนายอุดมศักดิ์เองก็อ้างบอกว่าเนี่ย
นะ
เอาจริงเนี่ยสิริภพเนี่ยก็มาซื้อขายปื
ทองเขาอยู่ตรงไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว นี่ เอามาแล้วจิว โอ้ sorry คุณแดกฉันทำอะไรเนี้ย โอเคเขาบอกให้เราไปทางนี้เนาะ ง่ายง่ายง่ายหรือเปล่า ใช่นะผมบอกว่าง่ายมันตายไปรอบหนึ่ง อันนี้คือเขาดักแล้วเขาไปทางซ้ายผมกลับนะเขาฆ่าผมเขาจะไม่เห็นค่ะ เขาจะเดินผมจะเดินเขานะ อันนี้ก็ ไปไป go let's go let's go โอ้ยมันติดหัว เออติดละ โอเคต่อมาให้เราอ๋อ ให้เรามาทางนี้ มันไม่คงง่ายครับคือคลิปนี้มา ต้องทำไวๆค่ะ เอา checkpoint checkpoint สิครับ เราขอลองดูบอลนะว่าผมไม่ checkpoint ไหน ว่าน่าจะไม่ checkpoint มันมี checkpoint เหรอ นะ อ๋ออันอ้าวผมเอา ผมต้องไม่ผมยังไม่ checkpoint อ๋อนี่ไงอยู่นี่ อยู่นี่เอง โอ้โถเอ้ย ไม่ไกลมากคือว่าไม่โอเค ผม ถ้วย ดู ยาวขึ้นมา4 ที เอาที่หัวยาวอยู่ไม่ยาว จึ๊บ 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 โอเค Let's go นี่ไง โดดปีนโดดปีน <laughs> มันคือการออกกำลังกายหินนะครับเลย จะไม่ได้จริงหรอก <coughs> ไม่ก็ไม่เชิงนะ อะไร ครับ เดี๋ยว ก่อนนะแล้วก็อยู่ แต่เดี๋ยว <laughs> เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ทำจริงเฉยๆก็ได้นะ อ๋อมันเกินมันอยู่ เนี่ยก็ไปแล้ว ก็นอน ก็ต้องพอดี พอดีแบบ ปู checkpoint winner you win ก็คือผมเดียวว่าผมได้แล้ว ได้แล้วด้วย น่าได้ละ
ตอนนั้นเนี่ยอุดมศักดิ์ร้องไห้ตลอดเวลาพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ
ปุ๊บ ขอตรงนี้นะ
แต่อุดมศักดิ์ร้องไห้
ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม จบ